สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทางบ้านทุกท่านนะคะวันนี้นวันชวนมาปลูกต้นกระเพรานะคะอันนี้เป็นกระเพราที่นวันได้จากเออดอกที่เขาขึ้นเยอะๆค่ะแล้วก็ร่วงตามกระถางแล้วก็จะได้ต้นอ่อนมาแต่ถ้าใครไม่มีต้นอ่อนก็แนะนำว่าซื้อต้นละสิบบาทมาก็ได้นะคะถ้าใครไม่อยากปลูกลงดินนะกลัวเลอะเทอะกลัวดินแน่นอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเวลาผสมดินนวันแนะนำว่าปลูกไฮโดรโปนิกก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยู่หอพักหรืออยู่ห้องพักเล็กๆนะคะปกตินวันเป็นคนที่ไม่กินกะเพราอะไรมากนะเพราะฉะนั้นจะเลือกแค่ปลูกลงในขวดที่ไม่ไม่ได้ใหญ่โตเพราะเคยปลูกหลายครั้งแล้วปรากฏว่ากินไม่ทันนะคะเราเลือกปลูก ตามที่เรากินเยอะเราก็ใช้ภาชนะเยอะปลูกเยอะนะคะอันนี้ขอเน้นที่ขวดเนาะทีนี้ก่อนอื่นเราต้องเตรียมขวดก่อนขวดที่ได้มาก็คือก็คือขวดน้ำพลลิตรทั่วๆไปนี่แหละค่ะนะทีนี้การตัดฝาก็คือน้ำมันจะใช้ตัวนี้นะคะก็คือถ้วยจากเอ่อแมคโครนะตัวนี้แถวหนึ่งตกประมาณยี่สิบกว่าบาทหรือสิบเก้าบาทจำไม่ได้แล้วค่ะจะตัดก้นมันนะแบบนี้นะคะแล้วก็มาซ้อนกันสองใบเพราะว่าเนื้อเขาบางมากก็เลยขอซ้อนสองใบแล้วก็ถ้วยไฮโดรโปนิกตัวนี้นะคะใบละบาทเพื่อนๆลอง search ดูที่ Google หรือว่า Shopee Lazada ก็ได้บอกว่าเอ่ออุปกรณ์ไฮโดรโปนิกนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเนาะ ก็ประมาณนี้เลยเขาก็จะแน่นมากเนี่ยฝาตัวนี้เราจะตัดไว้พอดีเนาะ นะคะแล้วตัวนี้สังเกตดูว่านวันจะมีรูตรงนี้มันคือ หัวแร้ง หัวแร้งนะคะ หัวแร้งสำหรับเจาะเข้าไปที่ภาชนะนี่คือขากางเกงของเล็กเลกกิ้งอะค่ะ ตัวนี้นะสำหรับคนที่ไม่อยากจะใช้พลาสติกสีดำคืออยากจะได้ความสวยงามเพิ่มเติมเนี่ยก็ใช้ขากางเกงแขนเสื้อขากางเกงขายาวก็ได้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นกางเกงของลูกสาวนวันนะนวันก็ตัดออกมาเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้วเนอะส่วนปลายก็เอามาห่อก็กำลังพอดีเลยนะคะ พอเสร็จเราก็ใช้เออหัวแร้งเนี่ยจ่อเข้าไปพอจ่อไปปุ๊บ พลาสติกเขาละลายจะทำให้ผ้าตัวเนี้ย ติดไปกับพลาสติกแล้วรูที่เราเจาะเนี่ย มันจะมีประโยชน์ช่วยก็คืออากาศเขาจะเข้าไปนะคะพออากาศเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ในในเรื่องของรากอากาศแล้วก็ส่วนรากของน้ำปุ๋ยนะคะเพราะว่าเวลาเราปลูกจริงเนี่ยเราจะใส่น้ำสูงแค่นี้ค่ะแค่นี้นะ ต่ำลงไป ก็คือเป็นน้ำเหลือจากนี้ปุ๊บมันคืออากาศเราจะไม่ไม่ให้โดนน้ำไม่ให้ใส่น้ำถึงพวกนี้แล้วนะนี่นะคะช่องนี้คือรากอากาศทั้งหมดนะคะ เนาะนี่รากอากาศนะอ่ะเดี๋ยววันจะลองใส่ให้ดูนะคะ ตัวนี้เอ่อก่อนอื่นก็จะพันด้วยฟองน้ำก่อนเนาะ จริงๆจะบอกว่าจริงๆแล้วปลูกเสร็จไปแล้วล่ะหรือออกมาทำวิดีโอใหม่ <laughs> นี่ค่ะก็จะใส่อย่างนี้นะนี่คือรากของเขานะคะให้เห็นชัดๆนะ ประมาณนี้นะคะเห็นไหมรากเขาจะมีเนื้อที่ ไหลลงมาข้างล่างนี้นะนี่คือส่วนรากที่กินปุ๋ยนะคะแล้วเสริมนิดนึงเทคนิคกรณีที่ น้ำแห้ง แล้วรากเขายังสั้นอยู่ นะคะที่อากาศร้อนอะไรก็แล้วแต่หรือดูดน้ำปุ๋ยไปเยอะนี่คือตัวช่วยก็คือจะเป็นเศษผ้าก็ได้ที่เขาเอ่ออุ้มน้ำแต่ว่านวันใช้เอ่อฟองน้ำนะคะตัดเป็นเส้นแล้วเราก็แนบไปกับรากแบบนี้นะคะหุ้มเข้าไปเนาะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ลงถ้วยปลูก แอบจุ่มน้ำนิดนึงอันนี้น้ำปุ๋ยนะสามซีซีนี่ค่ะ เนาะ ใส่เข้าไปให้รากเขาออกมาข้างนอก แบบนี้ค่ะนวันจะปลูกผักไฮโดรโปนิกลงขวดจะใช้วิธีแบบนี้เสมอเวลาที่เราไปไหนหลายวันเนี่ยบางทีน้ำอยู่ที่ก้น เขาก็ยังอยู่อยู่ได้โดยที่ไม่ตายนะเพราะว่าเขาจะดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงรากแล้วก็ลำต้นนะคะเนี่ยแค่นี้แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยเนาะ นะคะ นี่ประมาณนี้ทีนี้กระเพราต้นเขาเบาใช่ไหมคะ เวลาเขาโตเนี่ยโอกาสโค่นเขาจะมีสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยนวันก็จะใส่เอ่อในเนี้ย จะใส่ขุยมะพร้าวลงไปนะคะขุยมะนะขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำแล้วนะคะ ใส่เข้าไปในถ้วยเลยค่ะเขาไม่ร่วงนะคะไม่ร่วงไม่ร่วงลงช่องเพราะว่าเขาโดนน้ำแล้วเนี่ยเขาก็จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้มันช่วยช่วยพยุงต้นนะคะไม่ให้ล้มเวลาโดนลมโดนอะไรอย่างเงี้ยนวันเคยปลูกโหระพานะโอ้โหต้องหาอะไรประคองแบบเยอะมากอะ่ะ เพราะว่านานๆเข้าเขาจะล้มเนอะอันนี้สำหรับคนที่ปลูกเอาไว้กินเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะปลูกเยอะๆก็เปลี่ยนภาชนะเป็นเอ่อ กระมังถังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ทำหลายๆหลายๆต้นในในกระถางเดียวกันก็ได้นะคะแต่นี้นวันเลือกเป็นขวดนะเป็นทางเลือกสำหรับชาวหอแล้วคนที่อยู่ห้องเล็กๆนะแต่ไปไปประยุกต์เอานะคะก็ประมาณนี้เลย นะส่วนน้ำก็นวันบอกไปแล้วนะใส่ระดับน้ำเท่าไหร่นวันไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะคะ นี่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเออขอโทษหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะว่าเขาจะเติบโตไปขนาดไหนนะคะค่ะนี่คือต้นกระเพราผ่านไปประมาณเออสิบวันนะคะหลังจากที่นวันเอาลงไปในในในขวดนะคะเดิมทีนวันใส่ปุ๋ยที่สามซีซีปกติแล้วเวลาเราลงขวดปลูกแบบนี้เนี่ยสองวันเนี่ยเราก็เพิ่มเป็นปุ๋ยหกซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรก็ได้นะคะแต่นี้นวันลืมไปเลยอะสังเกตว่าต้นเขาจะโตค่อนข้างช้านิดนึงแต่ว่านวันเด็ดยอดออกเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่สอง สองวันที่ลงในขวดนะเขาก็แตกได้ดีนะคะวันนี้นวันจะมาเติมปุ๋ยเนาะนี้นวันทำเพิ่มเอาไว้นะคะ นี้เนาะจะให้ดูเนี่ยค่ะรากเขาจะเดินแล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะเราใส่น้ำอยู่ที่เอ่อประมาณนี้ก็ได้เนาะแค่นี้นะคะแล้วช่วงนี้ขึ้นไปก็ให้เป็นรากอากาศเนาะ เนี่ยค่ะนวันไม่ได้เติมปุ๋ยมาโอ้ ไม่ได้เติมน้ำปุ๋ยมาหลายวันแล้วนะดูสิเหมือนกับเราไม่ต้องรดน้ำอะค่ะเราไปไหนก็สบายเนาะแต่ว่าวันนี้จะเติมไปสักนิดนึงเนาะ ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกัน นวันจะให้ดูเห็นไหมคะรากเขาเดินแล้วนะ ตั้งแต่วันแรกที่นวันใส่เป็นรากเขานิดเดียวเอง ตัวนี้รากขาวสวยเลยเห็นไหมคะ เนอะนี่น้ำปุ๋ยลดแล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะเติมปุ๋ยแล้วค่ะ ปุ๋ยตัวนี้ นี่นวันจะผสมใส่ขวดเอาไว้นะคะ ก็คือเอ่อหกซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเนาะ เราก็ดูว่าภาชนะเราเท่าไหร่ เราผสมปุ๋ย A ลงไปคนเข้าไป หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้สิบนาที เราก็มาเติมปุ๋ย B นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเพิ่ม ที่ต้นกระเพราเพื่อให้เขาโตขึ้น ทีนี้น้ำเก่าของนวันตัวนี้เป็นสามซีซีอยู่ เราสามารถเทแล้วเปลี่ยนเป็นหกซีซีเลยก็ได้ แต่ว่านวันไม่ทำนะ ค่อยๆเติมไปแล้วกันค่ะ เนาะ เพราะว่าไม่ได้รีบร้อนอะไร ค่ะ ถ่ายทำมือเดียวเนาะ มันก็ลำบากนิดนึงเนาะ ค่ะ เติมไปประมาณนี้แหละ นะคะ แล้วเราก็ใส่ต่อไป นี่ค่ะ ก็คือปลูกกะเพราก็ได้กินแล้วเนาะ รอโตอีกหน่อย แล้วเดี๋ยวนวันมาอัปเดตให้ดูนะคะ ค่ะ จะพาไปดูกระเพรานะคะ อายุ สิบห้า วันที่นวันให้เห็นวิว เพื่อจะให้ดูว่านวันตั้งไว้ตรงไหนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือกระเพราอายุ สิบห้า วันเนาะ นวันปลูกไว้ทั้งหมด สามต้นค่ะ นะ จะแตก เออ เนี่ยเขา เขาแตกยอดใหม่นะ เพราะว่าตัด เด็ดยอดเขาเอาไว้นะคะ เห็นไหม เขาจะออกเป็นเริ่มเริ่มเป็นพุ่มแล้วนะคะ พอสูงอีก นวันก็จะตัดอีกนะคะ เนาะ คือวางไว้มุมนี้เนี่ย เพราะหวังว่าเวลาเขาโตสูงขึ้นไปเนี่ย โตสูงอะนะคะ ซ้าย ซ้ายขวา ซ้ายเนี่ย ก็ปลูกผักกาดขาว ต้นเขาไม่สูงจะได้ไม่เบียดกัน แล้วเอาเนื้อที่ที่ส่วนสูงเนี่ย ให้เขาได้โต เพราะว่าเนื้อที่เราน้อย กระเพรากับโหระพาใช้วิธีปลูกเหมือนกันนะคะ โหระพาเราจะใช้ เอ่อ ลักษณะปักชำก็ได้ หรือว่าจะใช้เมล็ดโรยก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่โหระพาเขาจะใช้ปักชำ มนวันจะพาไปดูโหระพานะคะ นี่ค่ะ โหระพาที่ทำไว้เหมือนกับกระเพรานะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ใช้เมล็ด อันนี้ใช้การปักชำ อันนี้จะเหลืองหน่อย เพราะว่าเขาไม่ชอบแดดนะ ไปตั้งที่แดดมากเกินไปนะคะ ด้านหลังให้ดูมีทั้งหมดสี่ต้น ต้นนี้เขาเริ่มออกเขียวแล้ว เพราะตอนแรกก็ออกเหลืองเหมือนกันนะคะ พอเรามาตั้งที่ร่มเนี่ยเขาเริ่มเขียวแล้ว สรุปแล้วคือโหระพาเขาไม่ได้ชอบแดดอะไรมากมายนะคะ เห็นไหมมีสี่มุมนะ ตรงนี้ ตรงนี้สี่มุมนะคะ เนาะใช้วิธีเดียวกันนะคะ สำหรับโหระพาและกะเพราในการปลูกลงขวดค่ะ